สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ มา ฟังผมคุยวันนี้เบาๆนะครับ เมืองไทย หรือจะว่าทั้งโลกเลยก็ได้ ทุกที่ในโลกนี้ ย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งมหัศจรรย์อยู่ นะครับอันนี้เนี่ย ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อผมยกตัวอย่าง ให้ ท่านผู้ชม ดูสักตัวอย่างหนึ่ง อย่างคนเราเกิดมาเนี่ย บางคนเขาก็ไม่เชื่อว่า ชาติที่แล้วมีจริงมีกรรมเก่ากรรมใหม่คนเราเกิดมา ขึ้นอยู่กับกรรมเก่า ว่าชาตินี้จะเป็นอย่างไรแต่ก็ไม่เชื่อ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต หลวงพ่อโตหรือขรัวโต วัดระฆังที่ เลื่องลือ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธต้องการที่จะเป็นเจ้าของพระ เครื่องของท่านทางนั้น หลวงพ่อโต ก็มีคนมาถามท่าน ว่าไหนบอกกรรมเก่ากรรมใหม่เกิดมาเนี่ยช่วยชี้แจงให้หน่อยสิ ว่า คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเพราะว่ากรรมเก่าเลยทำให้เป็นแบบนี้ท่านบอกก็ง่ายนิดเดียวก็จะถามว่า ถ้าไม่ใช่กรรมเก่า แล้วทำไมบางคนเกิดมาจน บางคนเกิดมารวย บางคนเกิดมารูปหล่อบางคนเกิดมาขี้ทูดกุดถังช่วยตอบอาตมาหน่อยสิ หลวงพ่อโตถามถ้าไม่ใช่กรรมเก่าแล้วมันจะมาจากอะไร เห็นไหมครับสุดยอดไหมคือการตอบคำถามด้วยคำถาม และ พระ150 ปีที่ท่านสร้างสมเด็จวัดระฆังมาเนี่ย ขายกันองค์ละเป็นล้านล้าน ถ้าไม่แน่จริง คงไม่เช่ากันราคานี้ตอนนี้ดังข้ามประเทศไปถึงไหนต่อไหนแล้วโอ้โหฮ่องกงสิงคโปร์มาเช่ากันเยอะแยะเลย มีผู้บอกเล่ากันว่า ท่าน สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ ยังไม่เคยเห็นพระภิกษุรูปใด นั่งบนโต๊ะหมู่บูชาเลยท่านได้นั่งบนโต๊ะหมู่บูชา เห็นไหมครับแต่ มีมากกว่านั้น ที่ เดาว่าท่านต้อง สำเร็จพระอรหันต์แน่เพราะว่า ผู้ที่สำเร็จพระอรหันต์ไม่สามารถจะบอกได้ว่า สำเร็จถ้าคนที่บอกว่าสำเร็จพระอรหันต์ก็คือคนที่ไม่สำเร็จ ท่านได้ใบ้ไว้นี่ทีเด็ดเลยครับ ตอนท่านเป็นสมเด็จพระสังฆราชแล้ว ก็ ท่านก็ใส่จีวรลุ่มล่ามก็มีคนทักท้วงกันแยะเลยบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่อง สมเด็จพระสังฆราช ทำไมแต่งเนื้อแต่งตัวอย่างนี้ล่ะลุ่มล่ามอย่างนี้มีคนตำหนิท่านโอ้ท่านตอบสุดยอดครับ ท่านตอบสุดยอดท่านบอก ทีโตดีหาว่าบ้า เมื่อก่อนนี้โตยังบ้าอยู่หาว่าโตดีแล้วก็เดินไป ก็คือบอกโตดีหาว่าบ้าคือตอนนี้ดีแล้วดีแล้วหมายถึงบรรลุแล้วก็ไม่สนใจในเรื่องเครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งตัว หาว่าบ้าแต่ตอนก่อนนี้ยังมีกิเลสอยู่ยังลุ่มหลงอยู่ก็เรียกว่ายังบ้าอยู่ก็แต่งเนื้อแต่งตัวจีวรสะสวยบอกว่าโตดีเห็นไหมครับทีโตดีหาว่าบ้าทีตอนโตบ้าหาว่าดีนี่คือการ บอกให้รู้ว่า เป็นอย่างไรนี่คือที่มาที่ไปในหนึ่งในเป็นร้อยร้อยตัวอย่างของสมเด็จพระพุทธาจารย์ พระซุ้มกอ ที่เป็นหนึ่งในห้าของเบญจภาคีประธานของเบญจภาคีก็คือสมเด็จวัดระฆังจากนั้นก็มีซุ้มกอนะครับมี พระรอด นะครับมีหลายองค์อยู่ใน5องค์เนี่ยนะครับมี กำแพงนะครับมีหลายอันที่ว่าหนึ่งในเบญจภาคีใน5อันนี้พระซุ้มกอก็เป็นหนึ่ง ในจำนวน5ผงสุพรรณก็อยู่ใน1ใน5นี้ พระซุ้มกอเนี่ย แต่ก่อนก็ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรครับพอ ค้นพบว่าพระซุ้มกอเนี่ยค้นพบที่กรุ ก็คนก็ลงไปกรุปรากฏว่าในกรุที่เก็บพระเนี่ยเขาก็จะมีเขียนที่มาที่ไปก็ลบไปหมดละหลายร้อยปีทิ้งไว้ตัวเดียวนั่นเองครับ หนึ่งวรรคเท่านั้น มึงมีกูแล้วไม่จนโอ้โห จากนั้นมาดูไม่จืดเลยครับราคาเป็นล้านล้านเลยดูไม่จืดเลยมึงมีกูแล้วไม่จนเห็นไหมครับเพราะว่า เป็นอะไรที่แสดงว่าคาถาต้องมีแล้วบูชาแล้วร่ำรวยคนเราก็ต้องอยากร่ำรวยอยากมีความสุขสบายแต่อย่าไปโกงนะครับไอ้โกงเขาแล้วรวยนี่ไม่ใช่ไม่ได้ครับอันนี้เข้าข่ายเลวเลย ความโชคดีความเฮงเนี่ย เก่งสู้ไม่ได้เก่งกับเฮง เฮงเหนือกว่า ยังมีวัตถุมงคลอีกหลายอย่างที่ เราเชื่อกันนะครับทั้งชาวไทย ชาวจีนเนี่ยเชื่อกันว่า วัตถุมงคลเหล่านี้เนี่ย จะนำโชคลาภมาให้ปีนี้เป็นปีม้าปีมะเมีย ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ชัยชิงเอียของจีนโอ้โหโดยเฉพาะปีม้าเด็ดเลยครับชัยชิงเอียชัยชิงเอียเนี่ย มีอยู่ สองปางคือปางบูกับปางบุญปางบูก็ออกรบน่าจะดุ นั่งมาบนหลังเสือศักดิ์สิทธิ์มากอยู่โน่น ศาลเจ้าพ่อเสือโอ้โหเขาว่าศักดิ์สิทธิ์มากเวลาไหว้ต้องเอาหมูไปไหว้เดี๋ยวนะครับเพราะว่าเสือชอบ งาบหมูเอาไปเลยนะโอ้โหศาลเจ้าพ่อเสือศักดิ์สิทธิ์มาก ชัยชิงเอี้ยฝ่ายบุญจะหน้าตาหล่อนี่เลยครับ ที่วัด ทิพวารี วัดทิพวารีนี่อยู่หลังตำรวจจราจรวัดนี้เป็นวัดดั้งเดิมเก่าแก่ตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากนะครับวัดทิพวารีมีบ่อน้ำ ที่เป็นตาน้ำตาน้ำอันนี้พระเจ้าตากเคยมาพักที่วัดนี้ได้ดื่มได้ กินได้อาบและมีอยู่กระทั่งทุกวันนี้เอามาทำน้ำมนต์ไว้ไปดูกันไว้พาท่านไปดูนะครับ วัดนี้ มี ชัยชิงเอี้ย ฝ่ายบุญอยู่ โอ้โห ผมไปวัดนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นนาวาเอกเป็นพระฝ่ายจีนผมชอบมาก วันนี้ นำมาด้วยนี่นะครับคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภชัยชิงเอี้ยประจำปีม้ามีแล้วจะสุดยอดเดี๋ยวท่านจะได้ยังไงเดี๋ยวตามมาดูกับผมเลยนะครับผมเก็บไว้นานมากแล้วตั้งแต่เป็นนาวาเอกนะครับกี่ปีโอ้โหเก็บไว้ไปค้นเจอก็เอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยววันนี้เอาไปฟรีเลยกฎเกณฑ์ยังไงเดี๋ยวว่ากัน เราเนี่ยเก่งกับเฮงขอเฮงไว้ก่อนนะครับเฮงไว้ก่อนนะครับเก่งยังไงก็โถถ้าพ่อแม่พี่น้องบอกไม่จริงดูฟุตบอลโลกหรือเปล่าโอ้ยลูกโทษวางเน่งๆเลยมือระดับนักฟุตบอลโลกนะครับค่าตัวเป็นล้านๆเตะโป้งเดียวข้ามคานเตะโป้งเดียวออกซ้ายขวาเห็นไหมครับเก่งกับเฮงแต่สู้เฮงไม่ได้ปักเข้าเลยนะครับอันนี้ก็เก่งกับเฮงเฮงดีกว่า เสริมดวงไว้เทพเจ้าชัยชิงเอียเป็นปฐมเทพแห่ง โชคลาภเลยนี่ผมเอามาจากวัด ทิพวารีเลยนะครับก็เดี๋ยวตอนปลายรายการจะไปดูกัน มี แฟนๆรายการหลายท่าน ถามมาว่า สุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคที่กลัวกันมากคือ โรคที่มองไม่เห็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาเรียกไร้เชื้อเรื้อรังอันนี้แย่เลยครับไม่รู้จะรักษากันยังไงรักษาแผนปัจจุบันก็เหนื่อยไม่รู้จะยังไงหันมาลองดู สมุนไพรกันบ้างสมุนไพรเนี่ย เป็นภูมิปัญญาของพวกเรา เป็นภูมิปัญญาของคนในประเทศ แล้วแต่ท่านจะหยิบมาใช้ แต่เครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh เราเอามาบ่ม เอามาทำ มีส่วนผสมหลายอย่างใส่มะขามป้อมลงไปด้วยกระชายดำองุ่นดำโอ้โห เพื่อทานแล้วจะได้ปรับสมดุลของร่างกาย จะพาพ่อแม่พี่น้องไปดู คุณสิริ ที่เป็นแฟนรายการเรา คุณสิรินี่เป็นอัมพฤกษ์ครับ แขนห้อย ปากเบี้ยว ขยับตัวไม่ได้ หลังจากดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh ไป 2 เดือนนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ กลับมาเดินได้เลย ตามไปดูกับผมเลยครับ ผมจะพาท่านไปดูตัวอย่างคุณสิริครับ
ถ้าพูดถึงโรคอัมพฤกษ์เป็นโรคที่ใครก็ไม่พึงประสงค์ โรคที่ก่อให้เกิดแต่ความทุกข์แก่ตัวผู้ป่วยและผู้ดูแล บั่นทอนความรู้สึกหมดกำลังใจ แต่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ บางครั้งไม่ได้เตือนหรือมีสัญญาณบอกเหตุแต่อย่างใด เสมือนชีวิตของคุณสิริที่มีความดันเพียงเล็กน้อย และความเครียดจากการทำงาน ก่อให้เกิดโรคอัมพฤกษ์ในที่สุด แต่โชคยังเข้าข้างคุณสิริที่ทำให้พบกับน้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Face ความหวังเริ่มเกิด แต่คุณสิริจะดีขึ้นอย่างไร เชิญท่านผู้ชม พบกับบทสัมภาษณ์ที่ฟังแล้วอาจทำให้หลาย ๆ ท่านมีความหวังใหม่
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับอีกท่านหนึ่งนะคะนั่นก็คือคุณสิรินะคะหลายๆท่านที่มองกันอยู่ตรงนี้ทราบไหมว่าคุณสิริเป็นอัมพฤกษ์ และต้องบอกเลยว่าเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภา4 เดือนนะท่านผู้ชมแต่ด้วยความโชคดีค่ะว่าบ้านนี้เนี่ยมีคุณแม่ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองอยู่แล้วเป็นปีๆและสุขภาพคุณแม่ก็ดีขึ้นมากอันนี้สิ่งที่พี่เห็นได้ไหมว่าคุณแม่เขาสุขภาพดีขึ้นจริงไหม
ค่ะ ใช่เขาดูเห็นว่าเขา <coughs> เห็นว่าเขาเดินได้คล่อง
ค่ะ
เมื่อก่อนเดินไม่คล่อง
เมื่อก่อนนี้เดินไม่คล่องเห็นบอกเดินไปหน่อยนี่ก็แย่จะเดินจากในบ้านเดินไปนอก
มันจะมี ไอ้สามขา
walker
อ่า
คอยพยุงไปด้วย
คอยพยุงใช่
อ๋อเมื่อก่อนนี้คุณแม่ใช้ด้วยตอนนี้เนี่ยเห็นเดินตัวปิวเลยนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยก่อนนี้นะ แต่ก่อนเนี่ย เดินไม่ได้ทำอะไรก็
กวาดอย่างนี้ได้ไหมเมื่อก่อนจะมาทำงานบ้าน
ฮะ โอ้ ย
ต้องเต็งต้องแต่งเนี่ยทำได้ไหม
ไม่ได้บอกทำไม่ได้เดี๋ยวนี้สบายแล้วเนี่ย เนี่ยสอยมะม่วงมะม่วงโอ้ยน้ำม่วงดกๆนี่นี่ตะกร้อนี่สอยหมด
ตอนนี้
เยอะยังนิ่งไง นี่ไง
ยืนข้างเดียวได้เลยนะเนี่ย
ได้ค่ะ
สองข้างมันดีสองข้างเลย
ดีหมดทั้งสองข้างแต่ก่อนไม่ได้นะบอกงอแค่นี้ก็งอไม่ได้ มันไม่ไหว
โอ้โห
เดี๋ยวนี้สบายบอกเดี๋ยวนี้สบาย
แข็งแรงมากท่านผู้ชมท่านใดที่อยากให้คุณแม่แข็งแรงเงี้ยต้องซื้อก้านตอง
ให้ ต้องยกนิ้วให้ก้านตอง
โอ้โหเอาพูดอย่างนี้เลยต้องยกนิ้วให้ก้านตอง
<laughs> ต้องยกนิ้วให้ก้านตอง
โอ้โหของเขาดีจริง
และทุกคนนะฮะถ้าเผื่อสุขภาพไม่ดีก็ขอเชิญชวน
ๆค่ะ
มันไอเงินทองอ่ะมันมีอยู่แค่นั้นมันก็ไม่นั่นหรอกสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด ใช่ไหมเงินทองก็แค่นั้น
เราสุขภาพดีแข็งแรงดี่เรามีความสุข
ใช นึกจะไปไหนเราก็ได้ไปดีกว่าเรามีเงินมากองไว้ไปไหนก็ไปไม่ได้
อืม
เนาะ
ใช่คุณแม่
ไปไหนก็ไปไม่ได้
พูดถูกมากเลย
มีเงินเยอะๆมานั่งดูแต่เงินไปไหนก็ไม่ได้เดินไปก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อย่างนี้เราไปไหนเราไปได้
อืม โอ้โห
ท้องสนามหลวงยังไปเลย
ใช่
ทำกับข้าวก็นั่งอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย ก่อนนั่งไม่ได้ค่ะ
เออ
นั่งไม่ได้จริงๆนั่งแล้วหัวเข่าอุ้ยจะลุกทีก็โอ้โหต้อง
จับ
โหนเอานี่เดี๋ยวนี้สบายค่ะ
อ่ะตอนนี้โอ้โห
สบาย
เดินเขาเรียกว่าวิ่งเลยฮะผู้ชมไม่ใช่เดิน
วิ่งอ่ะ วิ่งแล้วสบายแล้ว
คือเริ่มต้นเนี่ยเรา <coughs> เป็นความดันอยู่นิดหน่อยก็คือไปหาหมอหมอบอกหมอตรวจเจอเป็นความดันโอ้ยเราก็ทิ้งยาบอกโอ้ยไม่กินหรอก
อืม ค่ะ อื
ยาเนี่ย
ม
เราก็หายเราทำงานเราแข็งแรงไง
อืม
ทำอะไรเราก็มันมีเหงื่อมีอะไรไม่น่าจะเป็นอย่างนี้
อืม
จากวันนั้นน่ะ ก่อนที่จะเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้นไหมไม่เกิดอะไรเลย
ค่ะ
ปกติมากเลยปวดหัวนิดหน่อย
อืม
เหมือนมันก็คนปวดหัวปกติเนี่ยอะไรก็ <coughs> ไม่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็ ไปทำงานตอนเช้าปกติ
อืม
ทำงานเสร็จก็เลยทานตอนเที่ยงก็ทานข้าวเที่ยง
อืม
กำลังทานข้าวเสร็จอิ่มเรียบร้อยแล้วก็เดินไปในไลน์เพื่อที่ไปดูลูกน้อง
อืม
ทำงานพอเดินไปรู้สึกว่ามือเนี่ย มันไม่มีแรงไม่มีแรงเลยจะทำอะไรเอ๊ะทำไมมันหลุด
อืม อืม
จิบอะไรมันหลุดเราก็เลยแปลกใจว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ก็เลยไปหาหมอ
อืม อืม
หมอก็ตรวจเจอว่า เป็นเส้นเลือดแตกในสมองพอดีมาที่นี่แม่ก็บอกว่าต้องกายภาพบำบัดต้องทำต้องอะไรแกก็บังคับ
แม่แข็งแรงนะนี่คล่องแคล่วว่องไว
ครั้งนี้เมื่อก่อนยกไม่ได้นะ
อืม
ยกไม่ได้ยกก็ต้องใช้อย่างนี้
อืม
ยก
ต้องบอกก่อนนะคะข้างนี้นะคะ
กำลังจะถาม มันมีอาการอะไรบ้าง
ขาเดินทั้งซีกเลย
ครึ่งซีก
ขาขายกได้ไหม
ขาลาก
ขาลากขาซีกขวาท่านผู้ชมขาเป็นอัมพฤกษ์ซีกขวาซีกขวาทั้งซีกต้องบอกเลยว่าไม่มีแรงตั้งแต่ขาขึ้นมา
ขาลากแขนห้อย
ขาแขนห้อย
ปาก
หน้าปากตา
ใช่เบี้ยว ปากเบี้ยวแขนห้อยขาลาก
ค่ะ ค่ะ
ทั้งซีกเลย
ตาเนี่ยเห็นบอกว่าตาข้างขวาเนี่ยถ้าเกิดจะมองเมื่อก่อนถ้าเป็นนะคะจะมองคุณแพงเนี่ยมองเห็นไหมตาข้างขวาถ้าจะเหลือบไปมองไม่เห็น
ไม่เห็น มอง